รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝัน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับแขกรับเชิญของ The IDOL คืนนี้น่าสนใจมากๆนะครับเป็นคู่แฝดหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะครับแล้วทั้งสองเขาพยายามค้นหาธุรกิจที่ใช่สำหรับเขาจนกระทั่งสุดท้ายมาเจอธุรกิจแก๊สรถยนต์แล้วก็ร่วมสร้างร่วมพัฒนาจากธุรกิจเล็กๆจนกระทั่งกลายเป็นธุรกิจที่มูลค่านับพันล้านบาท The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้เรามาทำความรู้จักกับสุรศักดิ์และสุรชัย นิติวัฒน์แห่ง Energy Reform ครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ความสำเร็จของคนที่เขาสำเร็จให้เราเห็น มันก่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับเราทั้งสองคน
ทุกคนเห็นหมดความสำเร็จ เพียงแต่ว่าเขาเห็นแล้วเขาจะเอามาแปลเป็นพลังหรือเปล่า พอมันเข้ามาใน memory เราเนี่ย เราทั้งสองเราจะแปลเป็นพลังงานเนี่ย แล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้เราเกิดความทะเยอทะยาน
คือเรียกว่า eager to success กระหายที่จะประสบความสำเร็จ
สวัสดีครับ คุณหนึ่งคุณหนุ่ม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับคุณโหน่งสวัสดีครับ
ครับคุณโหน่งสวัสดีครับ
นี่คือรถ Energy 4.0 ที่เขาล่ำลือกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คอนเซปต์ของมันเป็นไงฮะเล่าให้ผมฟังหน่อย
คันนี้มันจะเป็นรถสีพลังงานนะครับ พลังงานจะเริ่มตั้งแต่ตัวน้ำมัน
ครับ
นะครับ ไฟฟ้า แล้วก็แก๊ส2ประเภท คือแก๊ส LPG และ NGV รวมอยู่ในคันเดียวกัน
โอ้โหน่าสนใจมากๆพาผมดูรายละเอียด
ได้เลยครับเชิญครับเชิญ
รอบๆหน่อยได้ไหมฮะ
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้จะเป็นกล่อง ECU NGV LPG ควบคุมการจ่ายแก๊ส
ครับ
2 ประเภทนะครับ เราจะวางไว้ตรงในห้องโดยสาร ถัดมาจะเป็นถังแก๊สนะครับ ตัวนี้จะเป็นถัง NGV นะครับ แล้วก็ถัง LPG อยู่ข้างใน
ครับดูเรียบร้อยสวยงามดีนะฮะ
ก็สวยงามและปลอดภัยด้วยครับ
อืม
ต่อมาตัวสวิตช์ที่ควบคุมการจ่ายเชื้อเพลิงของแก๊สนะครับตัวนี้เราสามารถสลับโหมด LPG และ NGV นะครับ
ดูแล้วเป็นระบบที่ใหม่และก็น่าสนใจ
ครับ
ครับ
มากๆผมว่าเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันข้างบนดีกว่านะฮะ
ดีครับ
คุณหนึ่งเป็นพี่คุณหนุ่มเป็นน้องใช่ไหมฮะการเป็นฝาแฝดเนี่ยผมเคยได้ยินว่ามันจะมีสิ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่พูดง่ายๆว่ารู้สึกถึงกันได้อะสองคนเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ไหมฮะตั้งแต่เด็ก
ครับใช่ครับ
ก็
ก็มีนะ
มีเคยมีครับอย่าง
ๆอย่างเช่นอะไรครับ
พูดขึ้นมาในเรื่องเดียวกันหรือว่าแม้แต่ทำอะไรอยู่แล้วแบบอยู่ดีก็ร้องเพลงขึ้นมาท่อนเดียวกัน
แล้วฮะ
ยังงงอยู่เลยเอ้ยทำไมร้องพร้อมกันแล้วเพลงเดียวกันแล้วท่อนเดียวกันด้วย
อันนั้นคือเป็นอะไรที่มันสื่อกันนะแต่พอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่เริ่มเปลี่ยนละเริ่มไม่เหมือนกันละ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มาทำ Energy Reform เนี่ยครับเริ่มมีอะไรที่มุมมองที่แตกต่างกันเช่นโปรเจกต์นี้ไม่น่าลงทุนผมบอกเฮ้ยน่าลงทุน
ฮะ
กำไรแน่นอนคุณหนุ่มบอกไม่กำไรขาดทุนผมก็ต้องไปหาข้อมูลมาละทำไงถึงจะขายไอเดียน้องได้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนช่วยกันนะครับ
อืม อืม ครับอืม อืม
ช่วยกันตลอด
ทีนี้อยากย้อนกลับไปให้ทั้งสองคนพูดถึงครอบครัวตอนเด็กๆนะฮะคุณเกิดมาในครอบครัวยังไงครับ
ไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับ
ครับ
คุณพ่อผมก็ทำอาชีพส่วนตัวทำเกี่ยวกับธุรกิจแอร์คุณแม่ผมก็เป็นแม่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่สอนคุณหนึ่งกับคุณหนุ่มในเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการประหยัดมัธยัสถ์จนทุกวันนี้ก็เรียกว่านิสัยการประหยัดก็ติดตัวเรามาตลอดนะครับอย่างสบู่เนี่ยครับผมใช้สบู่จนเหลือก้อนเล็กนิดเดียวเนี่ยผมยังไม่โยนทิ้งนะครับ ผมก็เก็บเอาไว้หยิบก้อนใหม่มาแล้วก็ผมก็โปะอัดเข้าไปให้มันแน่นเป็นก้อนเดียวกัน ผมทำอย่างนี้ตลอดครับมันก็ต่อก้อนต่อก้อนไปเรื่อยๆครับ
แต่ทุกวันนี้คงไม่ได้เอาสบู่มา ประกบกันแล้วไหมฮะ
ทำอยู่ครับ
ทำอยู่ครับ
พูดเป็นเล่นไป
เอาโฟมล้างหน้าผมบีบจนบีบไม่ออกผมก็ต้องเติมน้ำเข้าไปในหลอดโฟมล้างหน้าแล้วก็เขย่า
<laughs> อ่าฮะ
เชื่อไหมครับถ้าไม่ทิ้งอ่ะเอามาเขย่าน้ำเนี่ยล้างหน้าได้อีก2 ครั้งนะ
ล้างได้ตั้งหลายทีนะครับ
โอ้โห
มันเสียดายอะฮะจะทิ้ง
มันเป็น
ครับผม
ทำไมครับ
นิสัยไปแล้วฮะ
อ่าฮะ
จะว่าขี้เหนียวก็ได้นะฮะมันก็เป็นนิสัยไปด้วยครับแต่เรื่องไหนที่เราจำเป็นที่ต้องลงทุนกับมันต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับมีเหตุผลเราก็จำเป็นต้องทำ
ฮะ ครับผม
นะครับ
ตอนเด็กๆอยู่โรงเรียนคุณครูมักจะถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะฮะทั้งสองคนตอบว่าอะไรครับ
คงหนีไม่พ้นการเป็นนักธุรกิจแล้วมั้งฮะ
อืมอืม
ตอนเด็กๆนะฮะชอบค้าขายมันเริ่มจากมะม่วงก่อนมะม่วงเหลือจากในสวนในบ้านยายครับเราก็คิดว่าเราเอามาขายในกรุงเทพดีกว่าเราก็เลยลองมาขายดูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ขายหมูปิ้งก็มีตอนเด็กๆนะครับให้คุณแม่ทำหมูปิ้งเสียบ
แล้วฮะ
ขายหน้าบ้าน
ไม้ ขายอยู่หน้าบ้านนะครับ ช่วยกันครับคิดเอง
ครับ
ขอแม่อยากทำอยากเล่น
ฮะ
สนุก
ได้เหรียญได้รับเงินจริงๆอ่ะเป็นบาทจริงๆมันตื่นเต้นอ่ะตอนนั้น
ครับ ฮะ
กำไรหรือเปล่าไม่รู้หรอก
ครับผม
แต่ชอบสนุกดีฮะ
นั่นคือแววของคนเป็นเถ้าแก่เลยนะ
ก็ตั้งแต่เด็กฮะแล้วก็หลังจากนั้นผมจำได้คือตอนที่ผมเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆเนี่ยผมเองเนี่ยก็ทำงานบริษัทตอนนั้นก็เป็นเซลล์ขายรถเวลาที่เสร็จจากงานนะครับผมก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวเช่นผมขายไอศครีมขายชานมอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นตู้สติ๊กเกอร์ถ่ายภาพ
แล้ว อือฮึ
นะครับผมขายอยู่ใน RCA สมัยก่อนหน้าโรงหนัง
โอ้โฮ ผมจำได้ฮิตมากเลย
ผมทำอยู่ตรงนั้น3ปี
ครับ
กำไรดีมากเลย
พอเริ่มมีเงินเยอะขึ้นก็ซื้อขายรถมือสองเราก็เริ่มค้าขายตรงนั้นมา
ครับผม
เรื่อย
มีแววอยากเป็นเจ้าของกิจการมาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมครับอะฮะคุณหนึ่งผมอาจจะไม่ค่อยแปลกใจเพราะเรียนมาทางบริหารธุรกิจแต่คุณหนุ่มเรียนมาทางด้านกฎหมายใช่ไหมครับแล้วการที่ต้องมาทำธุรกิจนี่มันขัดต่อความตั้งใจเดิมไหมครับ
ๆใช่ครับ ครับ
ถามว่าขัดหรือเปล่ามันก็ขัดนะ
ครับ
เพราะว่าเราเลือกเรียนกฎหมายปริญญาตรีมาปริญญาโทแล้วก็เรียนกฎหมายธุรกิจต่ออีกจริงๆเราตั้งใจว่าเราอยากโตใน field กฎหมายนะครับแต่ความต้องการเบื้องลึกเนี่ยคือเป็นเจ้าของธุรกิจก็คุยกับพี่ชายตลอดแหละมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าทำไหมแล้วก็คิดตลอดว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็จะเปลี่ยน field จากนักกฎหมายอาจจะมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวผมเชื่อว่าเราเรียนรู้ได้
ผมจำได้นะครับตอนที่ผมเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยรถที่ผมขายเนี่ยเป็นรถ Lexus ถือว่าเป็นรถหรูนะครับที่ราคาสูงลูกค้าที่มาซื้อ Lexus เนี่ยส่วนใหญ่จะมีฐานะดีทั้งนั้นเลยครับผมก็จะสังเกตเขาว่าทำไมคุณซื้อรถคันละ4 ล้านเนี่ยโอ้โหมันแพงกว่าบ้านที่พ่อแม่ผมอยู่อีกแต่คุณซื้อรถมาขับบนถนนน่ะคุณหาเงินมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สะสมกันเข้ามาในจิตใจผมนะครับว่าโอ้วันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จเป็นอย่างนั้นให้ได้
ต้องเป็นอย่างนั้น ช่วงนั้นเนี่ยติดต่อเข้าไปเนี่ยผู้ผลิตแก๊สที่ประเทศอิตาลีเนี่ยช่วงแรกๆแค่ส่งอีเมลไปโทรไป บอกว่า Energy Reform จำกัดเขาไม่รู้จักเราเขาก็ไม่ดีลด้วย
เขาปฏิเสธตลอด